สวัสดีค่ะ นี่พี่จัดซื้ออาหารให้เด็กวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีอาหารเม็ดสี่กระสอบนะคะ อาหารเปียกหนึ่งลังเนาะ ส่วนอกไก่ ก็จัดหาเองให้เด็กทุกๆอาทิตย์ อาทิตย์ละสองกิโลนะคะ มาผสมกับตัวอาหารกระป๋องนะ ก็อาทิตย์หนึ่งหกกระป๋องนะคะ อันนี้ก็สองโหลก็ได้หนึ่งเดือนพอดีเลยค่ะเนาะก็ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายนะคะ ที่ช่วยเด็กวัดมานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ นี่คือทรายแมวสำหรับเดือนพฤศจิกายนนะคะ เพราะตอนนี้ต้องซื้อทรายแล้วไม่มีทรายใช้แล้วนะคะ ก็ต้องซื้อก่อนละ นี่คืออาหารที่ซื้อมานะคะ ก็จะเอามาผสมให้เด็กกินกันนะคะ จะไม่ให้ยึดติดกับยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อใดเนาะก็วันหนึ่งก็เกือบสามโลนะคะ กับแมวข้างนอกด้วยนะ นี่หน้าตาคือที่ผสมแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เดือนนี้ที่บริจาคค่าอาหารแมวมาเนาะ ก็มีคุณ คุณชัชนีนะคะห้าร้อยบาท คุณอิสรา หนึ่งพันห้าร้อยบาท คุณจันจิรานะคะ หนึ่งพัน บาท คุณปกามาศ ซึ่งพี่ท่านนี้บอกว่าเพิ่งจะติดตามแมวริมคลองนะคะ ช่วยเด็กมา สามพัน บาท ขอบพระคุณมากๆค่ะ คุณศักดิ์ศรี หนึ่งร้อย บาท คุณกัลยาณี ห้าร้อย บาท คุณพี่ท่านนี้ช่วยเด็กมาตลอดนะ ตั้งแต่พี่ดูแลแมวแมววัดมาตั้งแต่จะสิบปีแล้วนะคะ คุณบุษบาค่ะ สองร้อย บาท คุณพี่ท่านนี้ก็ช่วยเด็กมาทุกเดือนนะคะ คุณชนิตา ห้าร้อย บาท พี่ท่านนี้ก็เหมือนกันค่ะ ช่วยมาเป็นสิบปีแล้วเหมือนกันเนาะ คุณกบค่ะ หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็ฝากน้องแพทช่องไวซ็อกเกอร์แคทมานะคะ แล้วก็คุณสิริธรนะคะ สี่สิบ บาทนะคะ ก็ทำให้เดือนนี้เด็กมีอาหารกินกันครบเดือนมีทรายข้าวกันทั้งเดือนแล้วนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็หากขอให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ วันนี้มืดแล้วค่ะ ก็ขอบพระคุณแทนเด็กวัดนะคะ ขอบคุณค่ะ